สวัสดีเจ้า วันนี้แม่ต้อมเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวคลุกสำหรับทำขายมาฝากนะเจ้า ใผอยากจะหารายได้ช่วงปิดเทอม ก็เอาสูตรก๋วยเตี๋ยวคลุกของแม่ต้อมสูตรนี้ไปทำขายได้นะเจ้า ท้ายคลิปมีคำนวณต้นทุนกำไรหื้อตวยเจ้า อันนี้เป๋นส่วนผสมของซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนะเจ้า แม่ต้อมลงรายละเอียดไว้ในคำอธิบายคลิปเรียบร้อยแล้วเจ้า ส่วนผสมต่างๆ เนี่ยแม่ต้อมตวงโดยใจ๊เครื่องชั่งดิจิตอลอย่างอี้นะเจ้า เทส่วนผสมกู้อย่างลงในหม้อได้เลย มีซอสพริก ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำหวาน น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย ใจ๊แบบบ่ขัดสีนะเจ้า แล้วก็น้ำเปล่าเจ้า จุดแก๊สได้เลย แล้วก็รอหื้อส่วนผสมมันละลายเข้ากั๋นนะเจ้า ปริมาณของพริกป่นก็ปรับต๋ามความต้องก๋านเลยนะเจ้า แม่ต้อมใส่ไป 10 กรัม เผื่อละอ่อนซื้อกิ๋นนะเจ้า จะได้บ่เผ็ดเนาะ ถ้าเป๋นคนใหญ่ก็ ถ้ามักเผ็ดอย่างเงี้ย ก็ก้อยเติมเอาคนเดียวก็ได้ ป่อยหื้อมันเดือดสักกำนึ่ง เฮาก็ปิดแก๊สได้เลย แล้วก็รอหื้อหายฮ้อนเจ้า ต่อไปเฮาจะต้มน้ำนะเจ้า สำหรับลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ลวกลูกจิ๊น แม่ต้อมใจ๊ลูกจิ๊นหมูนะเจ้า ใผจะใจ๊ลูกจิ๊นไก่ ลูกจิ๊นอะหยังก็เลือกเอาได้ต๋ามความต้องก๋านเลย วันนี้แม่ต้อมซื้อมาห่อนึ่ง 500 กรัมนะเจ้า หรือว่าเกิ่งกิโล เอามาผ่าเกิ่งไว้เจ้า พอน้ำเดือดแล้วก็ลวกลูกจิ๊นก่อนเลย ลวกกำเดียวนะเจ้า บ่ต้องลวกเมินเนาะ อันนี้เป๋นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะเจ้า ห่อนี้ 1 กิโลกรัม เอาลงไปลวกหื้อสุกหื้อนิ่มเลยเจ้า เส้นก๋วยเตี๋ยวตี้แม่ต้อมซื้อมาเนี่ย ใจ๊เวลาลวกแป๊บเดียวนะเจ้า พอเส้นสุกนิ่มดีแล้วนะเจ้า ก็ตักไปแจ้น้ำเย็นทันทีเลย เป๋นน้ำอุณหภูมิปกติเนี่ยนะเจ้า เอาไปแจ้น้ำเย็นทันทีเพื่อบ่หื้อเส้นมันเละ แล้วก็เส้นจะบ่จับตั๋วกั๋นเป๋นก้อนตวยนะเจ้า ล้างเส้นจ๋นกว่าจะหายฮ้อนเลยเจ้า พอหายฮ้อนแล้วก็พักไว้หื้อสะเด็ดน้ำ ต๋อนนี้ก็เตรียมของครบหมดแล้วนะเจ้า ตึงเส้น ตึงซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนะเจ้า ลูกจิ๊น ถั่วงอก น้ำมันเจียวกระเทียมนะเจ้า กระเทียมเจียว แล้วก็ต้นหอมผักชี แล้วก็จะมีถั่วดินคั่วตวยนะเจ้า พอเฮาพักจ๋นเส้นมันหยัดน้ำแล้วเนี่ย ก็เอามาคลุกกับน้ำมันเจียวกระเทียมหื้อทั่วเลยเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็จะตักน้ำซอสตี้เย็นแล้วใส่ลงไป ใส่หื้อฉ่ำๆ เลยนะเจ้า แม่ต้อมแบ่งมาคลุกเส้น แล้วก็เหลือไว้แบ่งใส่ถุงน้อยๆ หื้อลูกค้าต่างหากเจ้า ใผจะคลุกตึงหมดเลยก็ได้ แต่ว่าแม่ต้อมแบ่งใส่ถุงน้อยๆ เวลาลูกค้าเปิ้นจะกิ๋นนะ หื้อเปิ้นบีบใส่คนเดียวเปิ้นแหมกำนึ่งนะเจ้า มันจะได้ฉ่ำๆ เนาะ ต๋อนคลุกเฮาก็ก้อยๆ คลุกนะเจ้า บ่อั้นเดี๋ยวเส้นมันจะขาดเนาะ พอคลุกเข้ากั๋นแล้วก็เดี๋ยวเฮาก็จะแพ็คลงกล่อง ขนาดของกล่องตี้แม่ต้อมใจ๊เนี่ย แม่ต้อมบอกไว้ท้ายคลิปนะเจ้า มีรหัสกล่องหื้อตวย เผื่อใผอยากจะไปเซาะซื้อ จะได้เอารหัสไปซื้อได้นะเจ้า แม่ต้อมซื้อผักสลัดสีเขียวเนี่ย มาฮองก้นกล่อง เพื่อหื้อมันดูน่ากิ๋นนะเจ้า ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวกล่องละ 180 กรัม พอใส่เส้นแล้วนะเจ้า เฮาก็เอาลูกจิ๊นมาวางเลย แม่ต้อมใส่ลูกจิ๊นกล่องละห้าชิ้น ถั่วงอกนะเจ้า ใส่ไปกล่องละหน่อยหน่อยหน่อย ถั่วงอกนี่แม่ต้อมซื้อมา 5 บาทบ่ดายนะเจ้า แล้วก็กระเทียมเจียว จริงๆ เฮาคลุกไปแล้วเนาะ มันก็จะหอมน้ำมันเจียวกระเทียมไปละ แต่อันนี้ใส่หื้อมันดูน่ากิ๋น ต้นหอมผักชีซอยนะเจ้า ใส่ก้าผักชีก็ได้ สุดท้ายก็คือถั่วดินคั่วบดนะเจ้า ใส่ไปกล่องละประมาณเกิ่งจ๊อน สูตรนี้แม่ต้อมทำได้ตึงหมด 17 กล่องนะเจ้า คำนวณต้นทุนวัตถุดิบบวกค่าใช้จ่าย แล้วก็บวกก้ากล่องแล้วเนี่ย ต้นทุนตกกล่องละ 14 บาท 83 สตางค์ ราคาขายตี้เหมาะสมก็คือกล่องละ 25 บาทเจ้า ใผใส่หมูสับตวยก็อาจจะขายกล่องละ 30 ได้นะเจ้า อันนี้ก็แล้วแต่ทำเลกลุ่มลูกค้าของเฮาตวยเนาะ ใผตี้บ่ได้ทำขายนะเจ้า แต่ว่าอยากทำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งไว้ทำกิ๋นคนเดียวเนี่ย ก็เอาสูตรน้ำซอสตั๋วนี้ทำแล้วก็รอหื้อมันหายฮ้อน เก็บใส่กระปุกหรือว่าใส่ขวด เก็บใส่ตู้เย็นไว้ เก็บได้เป๋นติ๊ดสองติ๊ดปู้นนะเจ้า บ่เสียง่าย นี่นะเจ้า แม่ต้อมตักน้ำซอสใส่ถุงแยกหื้อลูกค้าต่างหากนะเจ้า เวลาเปิ้นจะกิ๋นก็หื้อเปิ้นเอามาเทใส่แล้วก็คลุกแหมกำนึ่ง กล่องตี้แม่ต้อมใจ๊เป๋นกล่อง OPS นะเจ้า รหัส TP104 ห่อนึ่งเนี่ยมี 100 ชิ้น มีขายต๋ามร้านบรรจุภัณฑ์นะเจ้า แล้วก็ในออนไลน์ก็มี เดี๋ยวแม่ต้อมจะแปะลิงก์ไว้หื้อนะเจ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ไปตวย สำหรับใผตี้ยังบ่ได้กดติดต๋ามแม่ต้อมก็กดติดต๋ามไว้นะเจ้า แล้วก็กดกระดิ่งไว้ตวย ถ้าแม่ต้อมลงคลิปใหม่แหมกำเมื่อใด มันจะมีแจ้งเตือนไปนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า